ฟังกันเลยเหม็น
เจสซี่เนี่ย
ไม่มันเลย
เออ
เคยตด
ดูอร่อยแล้วก็อ้างว่าอันนี้เนาะ
ครับ
มาตีเอ้ยเมื่อคืนนี่ดิเถอะอีกอันโกโก้ให้ตามงานบริษัทกูตื่นมาตอนหกโมงเช้า มึงทำงานบ่บ่ทำดิ
ไม่ได้กินดิ
เอาไม่ได้กินกาแฟไม่ได้กินอะไรหรอ
บอเกี่ยวนี่
ก็ได้โชคดีเนาะกูก็เลยเรียนอยู่ผู้เดียวมาด้วย
เรียนที่กันหนูด้วยนี่ เรียนเอามา
เรียนนี้เลย สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เรามากินข้าวกัน อาหารของเรามื้อนี้เป็น เครื่องเคียงกิมจิ อาหารของดองคอเรียแล้วก็เป็นข้าวสวยแล้วก็เป็นพะแนงหมูนะครับ พะแนงหมู
ต้องกินสดอีดีวะหรือกินอีกอย่าง
กินหัวไชเท้านี่ ผักส้ม ทำตัวกูเมียก็หนีนะตีไม่ต้องห่วง มาด้วยพี่เรากินข้าวน้ำกัน ทานข้าวด้วยกันนะครับ อืม
ครับ อ่าเตรียมรถ
น้ำเต็มรถกันให้ได้ซื้อเท่าไหร่
นี่ไง แพ็คหนึ่ง
จังหวะเขามาให้อีกกันดอก
หน้ามันนี่นะเตรียมมัน
น้ำน้ำมัน อืม นัวมาก
กับสามี
มามามาเกาหลีสีเลียงหมูย่างเกาหลีเด้อจ้าขอบคุณครับพี่น้ำตาลสบายดีบอ พี่ตาลเป็นไงบ้าง มากินอาหารเกาหลีนี่มาเร็วๆนี่ ข่อยหนีหมอนทองดูบอด ขึ้นยังมา
ฟุตบอล
หมอนทองนักบอล
กินอะไรกันอ่ะ
คนดังเลย
ดังนะ
ในบ้านเหรอ
ไม่เขาแข่งเขาเขาเล่นดี
ไม่ไม่ เขาเป็นนักสู้ เขาไม่มีอะไรเลยรถรถก็เป็นรถขนหมูรถแบบรถมาห่างๆไปแข่งใช่ไหม
เขาเล่นดีเขาก็เลยดัง
อืม
แต่เขาเขาเขากำลังจะเป็นแชมป์ถ้าเขาชนะแมตช์นี้ปะ
ระดับโลกเหรอ
ไม่ประเทศไทย
ในประเทศนี่เลย
ช่องเจ็ดของช่องเจ็ดใช่ไหม
อื ม
เนี่ย
แมตช์มีไหมแมตช์เนี่ยก็จะถึงนี้วะ
กำลังไลฟ์สดอยู่นี่ก็ตอนนี้เลย
เออเนี่ย เขาก็เลยเชียร์เอาบอ
อืม ไม่ไหว
ไม่กินใช่ไหมครับ ไม่เบิร์ดจะเบิร์ดใช่ไหม
กินแล้วมึงอย่างลูกข้าวข้าหน้าเสียกินแล้ว อร่อยมาก เมื่อนี้แสดงยวนน้ำเพื่อน ปากท่งใช่อีกแล้วพี่น้อง จากนี้เดียว อืม อร่อยอ่ะ อืม อาหารมื้อนี้ เป็นหัวไชเท้าดอง เป็นส้มผักเกาหลี พี่โอมสวัสดีครับพี่โอมออสเตรเลียเป็นไงบ้างเห็นคุยเรื่องงานจ้างออสเตรเลียกับ คุณครูชินจังใช่ไหม ใช่ไหมครับ หมอนทองวิทยาครับบอสอืม ผมไม่ได้ดูข่าวเลย ผมก็เลยตกข่าวนิดนึง ตอนแรกนึกว่าทุเรียน จริงๆนึกว่าทุเรียนตอนแรกอ่ะ วันนี้ไปงาน วันนี้ไปงาน วันนี้ไปศาล วันนี้มีนัดคุยกับทนาย วันที่ วันที่สิบเอ็ดสิบสองขึ้นศาลในโสธรศาลจุดศาลอ่าไอโสธร สิบสองสิบเอ็ดสิบสองขึ้นศาลยโสธร อืม คดีใหญ่ หมอนทองเขาดังๆเลยเนี่ยเขามีคนไม่หนอนหมอนทองเต็มเลย ไม่มันตกข่าว ผมคือรวมเขาอย่างคือหมอนทอง ให้มันนอกอยู่ นอกมันได้อยู่ ข่าวข่าวอะไรบ้างนี่ดราม่าอะไรบ้างนี่ไม่เห็นข่าวข่าวอะไรเลย ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง โอเคบอกพี่น้อง มีแต่คนเรียกร้อง เมื่อไหร่บีบีจะได้สดด้วยกันอีก ให้เขาได้ทำงานทำการนะพี่น้อง มีงานหลายๆ มีงาน ที่ต้องรับรับรับหน้าที่รับผิดชอบ ไม่ใช่ว่า ทำงานหน้าเดียวเนาะ เห็นดราม่าอย่างกันในติ๊กต็อกสะดอกดราม่าหลายวัน แฟนคลับผู้บริหารฟินแลนด์นะดราม่ารายวัน อืม วันนี้งานเจ้าภาพมาดูฟรี หน้างานดูฟรี หน้างานดูฟรี อืม ทีมฟุตบอลลูกเลือด ผมจะไปดูมั่งข่าวสาร สิบเอ็ดนัดโมเน่ใช่ไหม ใช่ครับ สิบเอ็ดคิวโมเน่น่าจะประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงมั้ง น้องโมเน่ กับเพื่อนบ้านฟินแลนด์
โอ้นี้
รุ่นน้ำท่วมคักมัน บ้านผสมพี่น้องบ้านรวมดอก รักบีบี ขอบคุณนะครับ เหตุการณ์งานพี่น้อง วันนี้อากาศน่าจะดีอยู่มั้งทุกคน ผมให้ไปละ คืนนี้ชมคอนเสิร์ตนะครับ หลังจากที่หยุดเป็นหนึ่งวันเต็มๆดราม่า ชุดลอยกระทง เมื่อคืนจ้าดราม่าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ยุ่งนะครับ หรือบางอันเกี่ยวยังไม่ยุ่งเลย อืม เราเป็นบุคคลสาธารณะมันเป็นธรรมดาที่คนจะแบบ บอซื้อ ตั้งแต่ด่ามาเขาบ้านหูอยู่เขาเป็นยังกัน จบแล้วเขาจะไปอ่านเบิ่งอ๋อหรอเขาสิแม่ อืม สิบเอ็ดเดือนไหนขึ้นศาล เออว่ะ สิบสองสิบสองผู้ผิดสิบสอง สิบสองสิบสอง ตอนนี้อยู่ไหนอะตี้
บ้านไผ่
บ้านไผ่ บ้านไผ่จ้า กำลังบ้านไผ่พี่น้อง
รถรถทัวร์ถึงแล้วนะเรา
ถึงอะไร
บ้านแม่หักไหม
ไม่โอ
ไม่โอ้ แล้วกินพี่เพียรด้วยล่ะมื่อนี้ กินน้ำสำราญ
จะบอก
วันนี้เสียงดีขึ้นแล้ว เสียงไม่แหบอะไรพี่น้องมันขึ้นแต่นอนอยู่ คือคือได้นอน วันนี้ก็ ทางเจ้าภาพจ้างไลฟ์สดอีกชั่วโมงครึ่ง ก่อนขึ้น ก่อนที่ผมจะขึ้นแสดง งานวงอ่ะผมมีงานไลฟ์สด ให้เจ้าของโรงงานหนึ่งชั่วโมงครึ่ง บ้าน เอฟ ซี ต้องมาช่วยกันกดตะกร้า ปั่นยอด ช่วยกัน ชา ไทยเฮิร์บอ่ะเออที่เราวันวันที่ว่าไลฟ์กับสดกับบีบีอ่ะไลฟ์บีบีอ่ะ ที่แกมากับพี่น้ำอ่ะสินค้า ที่พี่น้ำระพีพัฒน์เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะนี่แหละเจ้าของโรงงานเขาอ่ะเป็นคนจ้างเราวันนี้ จ้างคอนเสิร์ตนี้ แล้ว ระหว่างขึ้นคอนเสิร์ตเขาจ้างเขาจ้างไลฟ์สดอีกก่อน ชั่วโมงครึ่ง อืม จ้างสแตมด้วยสแตมบาร์สแตมคู่บาร์ไปสดหนึ่งชั่วโมง อืม วันที่สิบเอ็ดอยากให้ เบสไปไลฟ์สดกับบอสกับโมนี่ เหมือนแม่เฟิร์นเช็คคิวแล้วเบสไม่ว่างนะ เท่าที่รู้มา เท่าที่รู้มานะครับ ไม่ว่าง ผมบินไปกลับอะวันที่สิบเอ็ด ชารางจืดอะ ของไทยเฮิร์บอะ เจ้าของโรงงานเลย เจ้าของโรงงานด้วยพันล้านอะพี่น้องจ้างเข้ามือเนี่ย แถมจ้างโตเกียว สองสามคิวเนี่ย จ้างโตเกียวไปใส่ ใหม่พัชรีด้วยมั้งเนี่ย เที่ยวไหนวะ แต่วันที่เขาขึ้นกับใหม่พัชรีเราอยู่เมืองนอกนะ
มีนา
เราไปยุโรป มีมีแต่เนี่ยโตเกียวน้อย เดี๋ยวขึ้น ทางวง ไปทุกคนในวงยกเว้นบอสกับศิลปินที่ไปเมืองนอก
ได้อยู่
อืมแล้วก็ แกให้วิดีโอคอลวิดีโอคอล วิดีโอคอลแสดงไหม ก็เลยงง
เซโลแต่
ขึ้นจอในวันงาน
สวัสดี เซโลนี่ไง ปักธงชัย
ไลฟ์บ้านไหนครับวันนี้ไลฟ์ TikTok ครับ TikTok มือนี่คนทวงของเขาบ้าแม่เมิดมือคนไม่ทวงของแม่กดสินค้ามึงนั่นเพื่อน
อีหลี ที่
เมิดมือ
ที่มี